ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมากด Arena สามสามให้ดูแล้วกันนะครับ แบบว่าอาชีพหมัดนะ ผมอยากลองเล่นหมัดแล้วก็เดี๋ยวมากดให้ดู ก็ขั้นแรกขอเปลี่ยน skill ก่อน ผมคิดว่า ต้อง skill นี้นะครับหมัดเออเดี๋ยวลองนะ อันนี้เดี๋ยวลองก็คือไม่รู้ว่าจะ combo ประมาณไหนไป Arena นี่ครับนี่สามสามก็นี่คือยศกระจอกที่สุดก็คือไม่เคยลงเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นหรือว่าไต่ให้ดูครับ แรกๆก็มีแต่ bot แน่นอน ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร แล้วก็พลังของผมตอนนี้มัน สามหมื่นหกพัน ก็ เรียกว่าไม่ได้แบบตามมาตรฐานนะ เพราะว่ามันต้อง สี่หมื่น กว่า แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูแบบเล่นขำๆเท่านั้นไม่ต้องซีเรียส แพ้นะไม่ต้องสนใจครับ ก็คือเราเข้าไปสู้แบบเอามันอะไรประมาณนี้ แล้วก็จับคู่ไปเลยสุ่มกับ เขาเรียกว่ากับใครก็ได้กับบอทกับอะไรก็ได้ เพราะว่าถ้าเราจะเล่นจริงจัง เราต้องจับคู่กับเพื่อนเรานะครับ จับคู่กับเขาเรียกว่า ต้องคอสื่อสารอะต้องรู้ว่าตัวนี้เข้าตัวนี้ไม่เข้า อันนี้คือยศ ถ้าเพื่อนๆเห็นดาบแดงอย่างนี้คือมันคือยศสูงนะ ยศแบบ top top แล้ว แต่ไม่รู้ว่าทำไมมาลงเล่น rank แรกๆเออไม่แน่ใจมั้งครับนี่มา ก็อันนี้ skill สิทธิ์พี่ อันนี้ skill เกาะ อันนี้ skill ulti ประมาณนี้ คนนะครับ มาถึงน่าจะเจอคนเลย ผมใช้คำว่าเจอคนเลย อ่ะนะมาตอนนี้ อ่ะ อ่ะ นี่ตัวพีไปก่อน แล้วก็ skill สี่หมุนไหมหมุนไหม อ่าผิด skill อ่ะผมคิดว่ารู้สึกว่าเอาผิด skill มาครับ งานหยาบแล้วอย่างนี้ อ่ะช่วยเพื่อนก่อนโชมี่โชมี่ก่อน อ่ะช่วยเพื่อนก่อน อ่ะ ต้องออกมาก่อนครับป้มแล้วก็ บุ้ม เอา skill มาผิดเอา skill มาผิดงานหยาบงานหยาบตีไปตีไปก่อน จับ ulti อืมอืมอืมทุ่มไปเออแล้วก็ต่อยรัวไม่โดนครับอ่ะ อ่ะก็นะนะแต่ว่าเอา skill มาผิดคือมันสามารถจะสลับ skill เขาเรียกว่าตอนนี้ก็ได้นะแต่ว่าไม่ทันครับกลัวแบบมันจะแบบเป็นภาระเพื่อนดังนั้นเดี๋ยวรอบใหม่นะผมไปใส่ skill มาให้ถูกแล้วกันเออ อันนี้ก็คือคนที่ชนะนะครับเขาก็จะเป็น เอ็ม วี พี ประมาณนี้น่าจะฆ่าได้ สองสาม คนอะไรประมาณนั้น ผมก็ไม่รู้ว่ามันจับ rank ยังไงนะบางทีอาจจะเป็น bot ก็ได้บางทีอาจจะเป็นคนก็ยังดูไม่ค่อยออกเพราะว่ามันเคลื่อนไหวแบบมันก็เหมือนคนอ่ะมันแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บสลับกันไปมาแล้วก็ถ้ามันจับคู่แบบนี้เพื่อนๆกดนี้มันคือไม่เอาไม่ไปต่อถ้ากดนี้ก็คือไปต่อประมาณนั้นครับก็คือเล่นต่อไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยว ผมจะใช้ skill ที่มันหมุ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 นรัวๆน่าจะเป็น skill นี้แล้วก็ไปอัพผิดด้วยนะแล้วผมไปอัพ skill นี้ คือแบบ ไปกันใหญ่เลยครับตอนนี้เออคือตอนแรกคิดว่าเป็นอีก skill หนึ่งที่มันแบบว่าต่อยรัวๆแต่ว่าไม่ใช่ครับแบบเข้าใจ skill ตัวเองสับสนเออประมาณนั้น ก็ combo หมัดมันจะมีการเก็บความโกรธเหมือนกับคลาสอื่นๆนะนี่เข้ามาเปิดก่อนเลยครับเปิดก่อนได้เปรียบ ต่อยออกมาก่อนแล้วก็ใช้ท่านี้ปับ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  ปับแล้วก็หมุนครับนี่หมุนหมุนหมุนในโอ้โหโดนซีซีโดนซีซีเออเออเออโอ้ยถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมาอ่ะผมจะใช้ skill เอ็ม พี ซี เอ็ม พี ซี ไปก่อนใส่เขาไปก่อน อ่ะอ่ะ เออเอออีกทีไหมโอ้โหกดไม่ทัน ulti ปุ่ม ครึ่งหลอดไปดิเออแล้วก็หมุนหมุนไปปอบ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 จับพุ่มอบจับจับเวียงพุ่มกระเด็นแล้วก็ต่อยอินซีมาปอบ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  บุ้มอืมน่าจะเป็น bot นะ ผมว่าคนมันคนมันจะตึงกว่านี้ครับคนมันจะแบบ skill ผมไม่กี่ทีอะไปเกิดอะไรประมาณนั้นแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น bot อันนี้ผมเดานะไม่รู้จริงๆอันนี้เป็นแฟชั่นใหม่ของเขาครับเป็นนางงูสาวแบบยั่วสวาทเลยเขาก็ สามารถเปลี่ยนแฟร์ เอ็ม วี พี ได้นะเวลาเราสู้กันอะไรยังไงก็มีแฟร์ เอ็ม วี พี ประมาณว่าเราไม่ชอบท่าทางตอนเราชนะได้ เอ็ม วี พี เราก็ไปซื้อท่าทางหรือว่าไปแลกท่าทางมาเปลี่ยนได้ครับ ไอ้เมื่อกี้เป็นท่าทางใหม่เป็นท่าทางที่เพิ่งเข้ามาเป็น นางงูเขียวยั่วสวาทอะไรประมาณนั้น นะ รู้สึกมันจะ ซี ซี skill ผมได้นะ skill เนี่ยมันจะ ซี ซี ได้ครับมันเหมือน มันเหมือนต้องใช้ก่อนที่ที่เขาจะแบบอ่าบอกไม่ถูกประมาณว่า มันเหมือนตัวละครเรามันจะเร็วก็จริงแต่ว่าถ้าเขาสาด skill อะไรที่มันเป็นวงกว้างและ ซี ซี อ่ะมันก็ ซี ซี ครับมันไม่ได้แปลว่ากัน ซี ซี นะแต่ว่าแค่มันแบบหมุนไวอะไรประมาณนั้นเออ หรือว่าผมใช้ skill นี้ดีวะอ่ะเริ่มเปลี่ยนต่อกระทันหันเพื่อนบอกว่ามึงเอาให้แน่อะไรประมาณนี้เออเอาให้แน่นี่เอาเลยกดโล่มาก่อนไป ใครเข้ามาเหรออืมจับจับอืมจับนกไปนกปอบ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 นกมาเออแล้วก็หลอดหลอดยังไม่เต็มหลอดยังไม่เต็ม skill สามเออไม่โดน อ่ะเดี๋ยวผมจับคนก่อนจับ โดนดิ้งมาก่อน stun ก่อนแล้วก็เตะอ่ะออกมาก่อนกด Q ออกมาเออ พุ่งไปหาเตะหน้าเตะหน้าเอาแล้วหนึ่งหนึ่งครับตุ๊ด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 เขาบูตึงครับลำไทยเก๊กมวยจีน มวยจีนเหรอจับดิไม่โดนโดน ulti ดิมวยจีนมวยจีนเหรอมวยเจอมวยลาวยังไง จับกระโดดไป stun ต่อปุ่มพุ่งตามจับ พุ่งออกมาก่อน คือตอนนี้เป้ามันไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะกลางโลกก่อนใช้ ulti skill สิทธิ์พี่ไปช่วย skill กระบี่ stun มันแล้วก็ขึ้นฟ้า ขึ้นปืนฟ้าแล้วก็จับมันจับมันจับตรงไหนคือใครยังไงคือใช้ skill สิทธิ์พี่พุ่งออกมาก่อนเออแล้วก็เข้าไป stun ไม่ตายสักทีครับขึ้นนกอินทรีไปปับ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 ก็หมุนหมุนหมุนตามตามไม่โดนเขาบล็อกเขาบล็อกเขาบล็อกต่อย อ่ะเกตเต็มขึ้นฟ้าขึ้นสามไปขึ้นสามเอ้ยกดผิดกดผิดขึ้นสามบอมจับห้ากระทืบเออพุ่งออกมาก่อน stun ติออกมาออกมาแล้วก็กดสี่ ออกมาก่อนอ่ะให้เพื่อนเราต่อยก่อนช่างมันต่อยข้างนอกปุ๊บเออต่อยข้างนอกไปก่อนประมาณนี้ น่าจะ bot นะผมคิดว่า bot ถามว่าทำไมเป็น bot เพราะเวลาเราชนะมันจะวิ่งตามเราครับ เพราะว่าถ้าเป็นคนนะ ไม่ มันไม่อยู่แบบนี้ครับ คือผมต้องต้องแตกก่อนละ เพราะมันช้าไปประมาณนี้ เท่าที่ผมดูนะ rank แรกๆน่าจะเป็น bot กันรัวๆเลย แต่ว่า bot มันก็ทำให้เหมือนคนอ่ะ มันมันก็สู้กันเหมือนคนแบบสู้มั่วซั่วอะไรประมาณนี้เออ คิดว่านะครับ เพราะว่าจากที่สังเกตคือตอนชนะมันวิ่งตามเราทันที น่าจะเป็น bot ฝั่งตรงข้ามก็เป็น bot ครับ จนกว่าจะขึ้น rank ทอง ผมคิดว่า จนกว่าจะขึ้น rank ทองถึงจะแบบเจอคนนะ ประมาณนั้น เอ่อ ไม่ค่อยแบบ อืมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอา skill ไหนระหว่าง skill นี้ เนี่ย คือมันเหมือนเป็น skill พุ่งตามนะ แต่นี่มันเป็น skill แบบ เอ่อเขาเรียกว่าปั่นอะปั่นรอบๆ มันก็เหมือนพุ่งตามแหละ แต่ว่ามันโดนซีซีได้ ไอ้นี้มันเร็วกว่า กำลังคิดอยู่ หรือว่าจะเอาไอ้นี้ดี อ่ะ ลองเล่นสลับกันแล้วกันครับ ลองเล่นสอง skill สลับไปมาแล้วกัน ไม่ต้องซีเรียสครับ ก็คือเล่นขำๆเลย นี่นี่อันนี้ ไม่ต้องคิดว่าจะแพ้ชนะครับ ถ้าเราแพ้เพื่อนก็ชนะแค่นั้นครับ อ่ะ กดก่อน มากดโล่ เหมือนดีเลยนะ อ่ะ หมุนไป ปับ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 จับ จับ อืมทุ่ม อินซีไป ปับปับเดี๋ยวผมลงมาเกรดไม่เต็มอีก ตีต่อยต่อยไปก่อน เออ ใช้สิทธิ์พี่ก่อน เดี๋ยวให้เกรดเต็มผมจะใช้ skill สาม ออกมาก่อนอ๋อถอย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 เกรดเต็ม skill สาม skill สามเดี๋ยวเมื่อกี้ผมกด skill สี่ skill สาม เออ แตกโอ้ยถอยมา ulti ไปดิ กลาง map ไม่โดนใครเยี่ยมไปเลยโอ้ยเขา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 ตามมาโอ้โหดีเขาไม่กันแบบเขาเรียกว่าโดมใส่ผม ตามปอบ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 ให้มันลดแบบลด speed มันจับ จับทุ่ม เออ แล้วก็อินซีไป เออ skill สาม skill สาม skill สามต่อขึ้นฟ้าต่อเออ แตกไปแล้ว ตามปอบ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 อ่าอยู่ตรงนั้นปบกระโดดไป stun กระโดดไป stun เออ กดอินซีไม่ทันครับ จับ stun ต่อ stun ไหมเออ stun อ่ะกด skill สามไม่ทันครับ skill ไม่มามีแต่ skill สี่ประมาณนี้ คิดว่าน่าจะ bot เหมือนเดิมมั้งไม่รู้ เออ นี้ผมได้ เอ็ม วี พี นะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ มันเป็นท่าเบื้องต้นอันนี้บุ้ม น่าจะเก็บสามตัว เอ็ม วี พี ประมาณนั้นเลย ก็ได้ของนะ เกมเนี้ย มันต้องเล่นแบบ pvp กับ คือมันต้องทำ rank ก็คือเราต้องแบบฟาร์มยศ pvp แล้วก็ pve ด้วย ถ้าเราอยากจะแบบทำของแบบสุดๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้กล่องทองประมาณนั้นเลยก็คือ แต่ว่าไม่ต้องซีเรียสนะ rank มันขึ้นง่าย เท่าที่ผมดูคือ rank มันไม่ได้ตึงขนาดนั้น เพราะมันเป็น สามสาม มันบางทีก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่า rank บนๆอ่ะ หลังจากแบบ rank สุดอ่ะไอ้นั้นมันแข่งแบบเอามันเฉยๆ เราแค่ไปก่อนจะสุด ประมาณว่า rank พวกแบบแพลตินัมอะไรประมาณนี้ หรือว่า rank เรียกว่ามรกตหรือว่าอะไรนี่แหละผมก็จำไม่ได้ประมาณ rank เกือบสุดสอง rank มันจะได้กล่อง แค่นั้นแหละครับ แล้วก็ถ้าขึ้นไปอีกนั้นก็คือเอามันเฉยๆแบบเล่นสนุกสนุกไม่ค่อยได้อะไรละไม่มีอะไรละ ผมขอเปลี่ยนเป็น skill นี้ดีกว่า ผมรู้สึกว่า skill นี้มันมันเร็วกว่า มันแบบไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะ มันแบบ อ่ะนะ อ่ะไป stun มา เอาคนนี้ก็ได้ ขึ้นฟ้าเลยแล้วก็อินซีไหมอินซีผมดิเออโอ้โหมันเตะผมกระเด็นเลยว่ะผมพุ่งไปหามันก่อน เออพุ่งไปใช้ skill สิทธิ์พี่ skill พี่ไป แก้แก้มันก่อนแล้วก็ พุ่งต่อ เออออกมาก่อนแล้วก็กระโดด stun มันอืมแล้วก็จริงๆจะอินซีก่อนอินซีเพราะว่าอินซีมันไม่ทันเอา skill สามเลยก็ได้อืมเกรดเต็มแล้ว skill สามออกไปใช้เกาะก่อนดีกว่าเออแล้วก็พุ่งหามัน มันเตะ stun ออกมาก่อนอ่ะเดี๋ยวรอ ulti เลยครับอย่างนี้บอม โดนไหมจับมันมันก็ ulti นะมันขังผมอยู่ในโดม stun ตายหนึ่งแล้วเอาอินซีไปเอออินซี เออเกรดจะเต็ม skill สามโอ้โหไม่โดน คือหมัดอะ skill skill ใหญ่มันเหมือนมันต้องเป๊ะจริงๆนะเพราะมันจะกระโดดขึ้นตรงๆครับมันแบบมันไม่ตามเป้าอ่ะเนี่ยไปปุ่มแล้วก็ skill ตามอันนี้ปุ๊บ มันแบบมันไม่ใช่ skill ที่แบบใช้แล้วมันไปที่เป้าหมายอ่ะมันจะขึ้นฟ้าตรงๆแล้วลงตรงๆประมาณนี้ดังนั้นมันต้องเป๊ะเวลาจะใช้ skill สาม skill ที่แบบ มันเก็บความโกรธครบครบสามหลอดแล้วก็ใช้อ่ะมันจะแรงเนี่ย ประมาณว่า skill สามอ่ะที่ผมตั้งไว้เลขสามนะเออคือผมต้องดูว่าเกรดมันเต็มหรือยังหรือว่าเกรดมันได้ประมาณสักสองหลอดกว่าๆอะไรนี้แล้วค่อยใช้เพราะว่าถ้าใช้แบบไม่มีเกรดเลยเนี่ย มันก็ไม่ค่อยได้อะไรเอาไว้หนีประมาณว่าเอาไว้หลบขึ้นฟ้าแต่ว่าถ้าอยากได้ damage หนักๆก็ต้องใช้ skill แบบที่เกรดมันเต็มครับ ส่วน skill ห้าก็แรงเป็น skill จับทุ่มแล้วก็ฟาดแรงส่วน skill สี่ที่ผมวางไว้อะตอนแรกมันจะเป็นแบบวิ่งหมุนๆใช่ไหม ตอนนี้ผมเอามาเป็นแบบพุ่งเข้าหาศัตรูมันก็บอกไม่ถูกครับก็คือไอ้หมุนๆอ่ะมันมันนานมันมันจะหมุนตัวรอบๆนานแต่ว่าพุ่งเข้าหาศัตรูมันจะพุ่งทีเดียวเข้าไปถึงตัวเลย ก็ไปเลือกกันเองนะครับสมมติถ้าใครเล่นหมัดนะก็ประมาณเนี้ย skill สี่เนี่ย ที่ผมสลับไปมาอยู่เพราะว่า บางบาง skill มันแบบอยากจะใช้อีกอันนึงที่มันสวยแต่ว่าพอเวลาเล่นจริงไอ้สี่มันเหมือนแบบมันได้ประสิทธิภาพมากกว่าเพราะมันพุ่งไปเลยเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ skill สี่ให้ดู เนี่ยมันจะพุ่งไปเลยเนี่ยเห็นไหมพุ่งไปถึงเป้าหมายเลยครับเออก็ต่อยอ่ะมันตามผมใช้ skill สิทธิ์ที่ก่อนอ่ะ stun มันก่อน stun มันก่อนเกรดไม่เต็มอ่ะใช้ห้าก่อนได้อ่ะใช้สิทธิ์ที่ก่อนอ่ะใช้ห้าปุ๊บอินซีไปอินซีมันโอ้โหอินซีมันได้ อ่ะ skill สามโอ้ skill สามไม่ได้เพราะว่าถ้าจะสังเกตคือประมาณว่าหลอดผมยังไม่เต็มอ่ะ ผมสามไปก่อนก็ได้เออพุ่งไปหาคนอื่นก่อนแล้วก็ต่อยรัวต่อยนี่ไม่ค่อยมีความหมายครับอ่ะกลางโดมก่อนจับมันจับมันเออจับมันกระเด็นต่อยรัว เบาครับท่าต่อยนี่เอาพุ่งไปหามันต่ออ่ะ อ่ะ เอซี เออ skill สอง skill สามเออตายทางอากาศเบา ulti ulti เป๊ะๆหน่อย เต็มโอ้โหไม่โดนอีกนะพุ่งเข้าหาอบ skill ห้ามีปบจับฟาดปุ๊บกระโดดต่อยรัวโอ้โหต่อยไม่โดน คือถ้าอยากต่อยโดนต้องล็อกเป้าไว้ ถ้าไม่ล็อกเป้ามันจะมันจะต่อยไปแบบเราหันหน้าทางไหนมันก็ต่อยทางนั้นอะไรประมาณนี้ เนี่ยอันนี้ขึ้นจากทองแดงก็เป็นยศ เงินมั้งเออขึ้นแบบเนี่ยเงินก็จะขึ้นเงินหนึ่งเงินสองเงินสามเงินสี่เงินห้าแล้วก็จะขึ้นทองประมาณครับมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆประมาณนี้ อันนี้ เอ็ม วี พี ได้ พินที่แบบ แฟร์อะไรของมึงเนี่ยคือแบบอะไรเนี่ย ไม่รู้นะประมาณว่าแฟร์เหมือนแล้วก็ได้ของด้วยเวลายศขึ้นได้คัมภีร์ได้อะไรมาเล่นมาอัพครับ นี่คือพลังแบบคือผมคิดว่ายศทองอ่ะจะตึงละจะเริ่มจะเริ่มคนละแต่ว่าถ้ายศแบบมรกตอ่ะยศที่มันแบบเริ่มสูงอ่ะน่าจะน่าจะคนจ๋าอะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมใช้เซตดินกับ damage มันก็เลยถึกๆหน่อยแต่จริงๆควรจะเป็นเขาเรียกว่าดินสาม damage สามนะแต่ตอนนี้ของผมมันยังเป็นดินสอง damage สองอะไรมันเลยอาจจะถึกไม่มากมันก็อาจจะถ้าโดนลุมก็แตกเหมือนกันประมาณนี้เออนะ ไอเนี้ย ตอนนี้ผมชั่งใจอยู่แต่ว่าคิดว่าไอนี้มีประสิทธิภาพมากกว่าเพราะมันมันพุ่งเร็วไปเลยเออแล้วก็แบบเหมือนไม่มีเป้าหมายด้วยอ่ะ มานี่ ไปเลย skill สามก็ได้เอาอินซีก่อนได้อินซีไปเออเออเออแล้วก็ skill สิบพี่ skill สิบพี่ขัดมันครับเป็นซีซีก็แล้วออกไปครับเราก็ออกเอาพุ่งไปหามันพุ่งกวนมัน skill ห้าต่ออือไม่โดนครับ skill สองไป stun มันอ่าแล้วก็ต่อยเข้าไปมั่วๆอันนี้ออกมามั่วๆ skill สิบพี่ไปเดี๋ยวเสียโอกาสเออแล้วก็ skill ห้าไปจับมันต่อเออ skill สามเต็มหลอดแล้ว skill สามอ่ะกลางโดมก่อนครับเพื่อว่าเราจะได้ถึกต่อยมันเออต่อยมันแบบ stun มันเออ ulti โอ้โหว้าวแน่นอนปุ่มมันไม่โดนใครเลยเดี๋ยวฟัก คืออย่ารีบครับต้องใจเย็นๆถอยออกมาก่อนให้เห็นเป้าหมายเออเอาอินซีไปปุ๊บปุ๊บตอนนี้ skill สามทำ damage ได้แน่โอ้โหไม่ทัน อ๋อมันตัวสุดท้ายแล้วกะว่าจะพุ่งไป skill สามอีกตัวหนึ่งเลยเพราะว่าเกณฑ์มันเกณฑ์มันเต็มแล้วไงความโกรธมันเต็มแล้วนี่อันนี้หมัดอีกคนนะไม่ใช่ผม ใส่หมวกยังกับมือกระบี่แต่เสือกเล่นหมัดเหมือนกันประมาณนั้น คือจริงๆแบบ ก็ประมาณนั้นครับ combo หมัดก็คือประมาณว่าจริงๆมันแค่เลี้ยง skill สามไว้ประมาณว่าเลี้ยงเกจให้เต็มแล้วก็อยากยัด damage ที่ไข่เข้าไปที่นั่นแต่ ปัญหาคือ skill มันแบบยังไงอ่ะมันต้องเป๊ะอ่ะคือมันลีลาด้วยมันจะกระโดดขึ้นฟ้า แล้วก็กว่าจะลงมาบางทีคนมัน blink หลบไปแล้วผมก็เลยคิดว่า ก็ต้องเล่นสักพักนะกว่าจะเข้ามือเออเท่าที่ดูนะครับต้องต้องเล่นสักพักเพราะว่าคู่ต่อสู้อาจจะยังไม่ตึงมันก็เลยดูเออเก่งอะไรเงี้ยแต่จริงๆถ้าขึ้นไป rank บนๆมันน่าจะตึงแล้วก็ ความต่างความหลากหลายของการ mix skill อย่างเช่นเขาใช้ skill ulti เขาใช้ skill เอาตัวรอดอะไรมันจะหลายแบบครับมันจะมีความหลากหลายแต่ที่สำคัญผมคิดว่าเขาน่าจะหินไปสาม สองสายไปแล้วประมาณนี้เออเพราะว่าโหมดนี้มันก็ไม่ได้คิดของนะครับมันแบบปรับของแต่ หินสามอ่ะคือง่ายๆมันปรับของปรับ status อ่ะเท่าๆกันอะไรเท่ากันแต่ว่า เหมือน skill อ่ะสมมติเราอัพมาสิบมันจะปรับหนึ่งทุก skill เลยแต่นั่นแหละบาง skill มันโหดตั้งแต่ต้นไงหรือว่าสายหินมันโหดตั้งแต่ต้นอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปแบบทำพลังให้มันเป็นแบบถึงเกณฑ์ของเวลนั้นๆนะครับอ่ะ อ่ะไปก่อนแล้วกระโดดไปเออต่อยก่อนก็ได้อ่ะแล้วก็ skill นี้เออมันยังไม่เต็มหรอกผมคิดว่าหนีออกมาก่อนแล้วก็พุ่งคนนี้ตัวบางจังน่าจะแตกนะอ่ะ skill สามดีกว่าไหมสักนิดก็อ๋อเขามีเกาะครับอ่ะ skill ห้าก็ได้ ไม่โดนใครเลยก็ skill ตามโอ้โหตามเกือบตามโดนเอาอินซีไปไม่โดนใครอีก อ่ะตามไป stun มันไม่โดนใครอีกตามยากเหมือนกันนะเอาให้คนนั้นตามให้สุยเมืองตามดีกว่าอ่ะกดโล่ดีกว่าอ่ะไปแล้ว อ่ะ skill สามปุ่มลงไปเลยโอ้โหเขาถอยมาโอ้โหเอาผมจับมัน มันหนีออกมาหนีออกมาจับมาเดี๋ยวผมมี ulti เดี๋ยวผมใช้บ้างอ่ะ skill สองไป skill สอง ulti ผมจะมายังอันนี้ของมันนี่ของมันหนีมา skill สี่โอ้โหมันหนึ่งหนึ่งกับผมแล้ว ulti กูมาเอาเลยเอามึงกลางกลางโดมของกูเลยเอาเลยเอาดิกลางโดมก็ชอบเลยอยู่กันหนึ่งหนึ่งไปเลยเออเรียบร้อย bot bot นี่เดือดเดือดกับ bot bot มันกลางโดมเนี่ยมันกลางอาณาเขตเพื่อให้เรากับมันอ่ะหนึ่งหนึ่งด้วยกันในนั้นหรือว่ามันกลางขังเพื่อนเราแล้วแม่งกระทืบนะคือเราจะออกจากรัศมีที่มันเป็นดินไม่ได้เลยนะถ้ามันขังเราไว้แล้วสักพักอ่ะคือถ้ามันแบบขังเพื่อนเราหรือทำอะไรแล้วมันยัดอะไรเข้ามานี่ก็คือยกตี้ได้นะครับประมาณนั้นมันเป็นท่าของหอกนะเออ ถือว่าเป็นท่าที่แบบกักขังเอาไว้แบบปิดประตูแล้วแตกเลยปิดประตูสกรรมเลยครับแต่ต้องเป็นแรงสูงๆนะถึงจะเจอการ combo อะไรที่แบบ ชุดเดียวยกตี้อ่ะเออมีนะครับถ้าเราไม่แบบ อ่าแบบมี skill เอาตัวรอดหรือว่าแบบบิ้วมาดีๆนะแตกใช้คำว่าแตกได้เลยประมาณนั้นอ่ะ เดี๋ยวมาดูครับก็ เดี๋ยวขึ้นอีก rank หนึ่งผมพักแล้วเพราะรู้สึกว่าจะเหนื่อยเหมือนอารมณ์เหมือนแบบต้องพากให้กับท่านผู้ชมรับรู้ด้วยว่ามันเป็นประมาณไหนแล้วก็ต้องเล่นเองด้วยมันก็เลยอาจจะแบบ เหนื่อยหน่อยอะไรประมาณนี้อ่ะคือถ้าเราเล่นเองผมก็จะไม่พูดอะไรนะก็แบบอุทานเล็กน้อยอะไรแบบนี้อ่ะ ผมว่าตัวเปิดเลยครับมามาดิ มาดิ skill สามขึ้นมาก็ได้เอาอินซีก่อนได้อ่ะจริงๆก็ combo มั่วๆไปนะเนี่ยเออจับตามมาเออถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อนเออ skill สิบพี่ ตามไปพุ่งไปเออ stun มันแล้วก็ skill สี่โอ้โหมันทำอะไรวะเนี่ยมันน่าจะใช้พิน อ่ะ ออกมากระโดด stun stun ก่อน skill สิบพี่สิบพี่ไปพุ่งตามหาอ่ะ skill สามโอ้โหไม่ทันไม่ทัน skill ห้าก็ได้อ่ะโอ้ไม่ทันเอา skill สาม skill สามโอ้ย skill นี้ก็ได้แล้วก็เดี๋ยว skill สามอ๋อไม่ทันมันมีเกาะแล้วอ่ะผมก็มีเกาะดีกว่าเพราะว่าจะได้อันนั้นการ damage อ่ะลงไปก่อน อ่ะลงกลางกระบ้านเออชุดหนึ่งเอา skill สองไป stun ปุ่มแล้วก็ skill สี่ตามถอยก่อนอ่ะถอยก่อนออกมามัน stun ผม skill สี่ไปอืมเดี๋ยว skill ห้าตามเออแตกสู้อ่ะต่อยไปหลบมาออกมาก่อนแล้วก็อินซีไปมันมีฮิวมันมีฮิว skill สามโอ้โหแม่งตกขอบอ่ะเดี๋ยว skill สองไป ตัน skill สองตันมันก่อนเออแล้วก็กลางกลางโดมถ้าเรามีโดมกลางก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวเราแตกนะถอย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 ไปถอยไปถอยไปวิ่งเข้าไปโอ้โหยาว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 เอา skill สิทธิ์พี่ไป สิทธิ์พี่ใส่ฮิวก่อนไหมเออเออเอออ่ะ skill สองเออแล้วก็ skill สามเต็มหลอดแล้วสามไปที่สามสามเออเออไม่โดนอีกแล้วก็สิทธิ์พี่ไป สิทธิ์พี่ไปหน่อยแล้วก็ขึ้นฟ้าเออขึ้นฟ้าขึ้นฟ้า เออจับห้าจับห้าต่อแตกหนึ่งแล้วเอา skill สี่ปุ๊บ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 อ่ะ skill สิทธิ์พี่ไปอ่ะกลางโดมก่อนเพื่อนผมมีสองคนหนีก่อนครับ เพื่อนผมโหดต้องหนีก่อนประมาณนั้น น่าจะเป็น bot นะ bot เอ่อ bot รัวๆเลยผมคิดว่าถ้าคนก็ไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น bot มั้งรู้สึกว่า มันจะแค่เล่น bot แหละเออเท่าที่ดูนะครับ ถ้าคนก็บอกไม่ถูกเพราะมันก็เคลื่อนไหวเหมือนกับคนนะมันก็แบบใช้ skill นู่น skill นี่แต่ผมน่าจะแตกเร็วเพราะว่า ถ้าคนตึงๆมันจะออก skill หรือว่ารวมทีมกันอีก feel หนึ่งแต่ไม่แน่นะเพราะว่ายศมันก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่เป็นยศกากๆเป็นยศช่วงแรกๆครับประมาณนี้ คือการที่มันจะเคลื่อนไหวแบบอะไรแบบนี้ก็อืมก็ไม่ได้แปลว่ามันเป็นคนนะครับมันก็อาจจะเดินเหมือนคนแบบทำให้เหมือนคนก็ได้อันนี้ไม่รู้จริงๆ เพราะว่า bot เกมนี้มันก็ก๊อปปี้ข้อมูลของคนเนี่ยมาเป็น bot แล้วก็เอามาสู้อะไรประมาณนี้เนี่ยเหมือนมันจะเดินไปข้างหน้าแบบนี้ผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นคนหรือ bot ผมก็คิดว่ามันเนี่ยมันถึงจะกระโดดมาเหมือนคนแบบนี้ผมก็ไม่สามารถบอกได้ประมาณนี้เออเนี่ย เออเอาขึ้นไปเอออันซีไป อีซีไหมโอ้โห กดสี่ไปคือมันซูมออกออกมาปุ๊บอ่ะกดห้าไปกดห้าตามห้ากระทืบไปก่อนอ่ะ ท่าหนึ่งนี่ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยนะรู้สึกอืมถอยไป ออกมาก่อนเออเข้าเข้าออกออกครับนี่สี่ไปสี่ตามอ่ะสามไปเออเต็มหลอดเต็มหลอดเมื่อกี้จังหวะนี้เออเอาไป ulti สักทีเออครึ่งหลอดจะตายไม่ออกมาเอากดโล่ก่อนกู skill สิทธิ์พี่ช่วยจังหวะนี้สิทธิ์พี่ช่วยมัน stun มัน อ่ะช่วยมันโอ้โหสิทธิ์พี่ออกมาก่อน skill สี่ตามไปเข้าไปปุ๊บปุ๊บ skill สองสามสามเต็มหลอดสามเออถอยออกมาเออรอรอรอปุ๊บมันอยู่ไหนอ่ะตัวหนึ่ง คือถ้าเต็มหลอดเนี่ยเกณฑ์ตรงนี้เต็มหลอดเนี่ยใช้เลย skill สามมันจะขึ้นฟ้าแล้วก็ตุ้มโคตรแรงเป็นหมื่นครับประมาณนี้ คือถ้าไม่มีแบบ เกาะไม่มีโล่อะไรนะก็เกือบตายใช้คำว่าเกือบตายถ้ามีโล่ก็ สบายๆนะก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรแต่ว่าถ้าไม่มีเกาะไม่มีโล่แล้วตัวบางๆแล้วใช้เจอ skill สามแบบเกณฑ์ความโกรธเต็มนะร้องคือตุ้มพื้นพังอะไรคือมีสิทธิ์ตายได้นะครับเพราะมันแรงมาก skill สามแล้วก็ skill ห้าก็แรงนะถือว่าเป็น skill ทำ damage ถ้าผมไม่ใช้ skill ห้าก็จะเป็นสายโล่เป็นสายแบบเอาโล่ดันชนก็อีกอีก feel หนึ่งจะเล่นสายแท้งไงนั้น แต่นี้ผมเล่นสาย damage นะเพราะว่าหมัดมันจะเล่นได้สองสายนะครับมันจะเล่นสาย tank กับ damage เนี่ย มันจะเปลี่ยนตรงนี้เห็นไหมมันจะมี tank กับ damage ถ้าผมเอาแท้งตรงนี้ก็ไปเปลี่ยนเป็น skill โล่มันก็จะช่วยเพื่อนได้เยอะขึ้นประมาณว่ากัน ซี ซี กันบล็อกอะไรอย่างนี้แล้วก็คอยดันศัตรูคอย ซี ซี คอย ซี ซี ตลอดเลยคือศัตรูตีเข้ามาปุ๊บอ่าเขาเรียกว่าโดน ซี ซี ตีเข้ามาโดน ซี ซี ตีเข้ามาโดน stun ตีเข้ามาโดน stun รัวๆเลยครับมันก็ช่วยเพื่อนได้เยอะนะประมาณนั้น อ่ะต่อไปมามาเลย กดไม่ออกอ่ะอ่ะถอยมา ขึ้นไปขึ้นฟ้าอ่ะ เอา skill อันนี้ก่อนก็ได้อ่ะอีซีอีซีไป อ่ะอ่ะต่อยไม่ได้ skill ห้าไปตอนนี้มันลุมผมแล้ว แต่ว่าผมไม่แตะไป skill ห้าไม่โดนอ่ะ skill สองเออ skill สามเออไม่โดนคือเนี่ยข้อเสียของหมัดคือมันต้องเป๊ะครับมันไม่เหมือนกับอาชีพอื่นที่มันวิ่งเข้าไปง่ายอืมมันต้องเป๊ะมากอ่ะ skill สิบพี่สิบพี่ไป สิบพี่สิบพี่กดไม่ได้เออกว่าจะกดได้ก็คือกูจะตายแล้วอืมแล้วก็ออกมากลางโดมก่อนอ่ะแล้วก็ skill สองตามเออแล้วก็จริงๆมันต้องล็อกเป้านะเอา skill สี่พุ่งเข้าไปหาอืมมัน stun ผมเอา skill ห้ามึง stun กู stun กลับอืมเอาไปเลยเอา skill นกไปนกอีซี่อีซี่ไม่อีซี่อยู่ไหนมันตัวนึงละอ่ะ ulti ไปเลย เอ็ม วี พี ไหมเออไม่ เอ็ม วี พี ครับเอาตามมันเป็นหมัดเหมือนกันเอา skill สาม สามผมแน่นกว่าโอ้โหโดน stun แข็งสามสามผมแน่นกว่าสามผมหมัดแบบเต็มหลอดเลยครับเออ ขอดูด้วยว่าใคร เอ็ม วี พี เออมันต้องอย่างนี้ครับนี่คน เอ็ม วี พี เอ้ยหรือว่าคนอื่นวะหรือว่าผมวะจำไม่ได้นะ ไม่แน่ใจว่าตัวละครของตัวเองไหมจำชื่ออ๋อของผมครับน่าจะเป็นชื่อผมมีตัว Z อยู่ มันต้อง เอ็ม วี พี ก็คือเก็บเก็บลาดลาดลาดคนอื่นเพื่อนเขาแบบตบจะตายแล้วเขามาลาดลาดอย่างเดียวก็ เอ็ม วี พี ไปครับประมาณนั้น มา เดี๋ยวขึ้นอีกยศหนึ่งผมจะพักนะครับผมจะขึ้นให้ดูว่ามันจะยากตรงไหนครับก็แค่แบบสู้กันขำๆอะไรประมาณนี้เนี่ยอย่างเช่น เอ่อเขาเวลหกสิบหกเนี่ยผมหกสิบแปดแล้วก็เขาไม่ใส่ skill skill ใส่ไม่ครบบ้างอะไรประมาณนี้ก็ ประมาณนั้นแหละครับมันเลย ผมเลยคิดว่ามันเหมือนกับ bot มากกว่าที่จะเป็นคนประมาณนี้ หรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ มันกระโดดมาเหมือนคนเลย เอาแล้วมันก็กางโดมมัน ขึ้นไปเออ skill สิบพี่ช่วยมันลุมเพื่อนผมสิบพี่ไป เอาสูยี่สื่อไปเออแล้วก็ skill สี่ตาม skill ห้าต่อ skill ห้าเออล้มสองต่อยมันเอาเกตเอาเกตแล้วก็ stun มัน stun อีกยังโดน stun อีกครับอ่ะเดี๋ยวอีซี่สิบพี่เออเชือดไปสิพี่ skill สามเต็มอ๋อเดี๋ยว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 ให้มันออกมาจากโดมก่อนออกมา skill สามเออเต็มหน้าไปดิเอาเกาะเกาะเกาะเดี๋ยวกูตายเกาะเกาะเกาะเออเต็มไปเอา skill สี่ skill ห้า skill ห้าเออจับเออ skill ulti ulti โดนโดนแตกหนึ่งไหมไม่แตกสักคนอินซีช่วยอินซีช่วยไปไหนวะอ๋อนะไปแล้ว อินซีแบบมาจากอีสานเลยอินซีช่วยอินซีช่วยเลย พูดไม่ทันแล้วครับ ประมาณนั้นนี่ เอ็ม วี พี ต่อไหมเออคนมันจะโหดนะครับนี่ คนมัน combo โหดนะครับก็ประมาณแต่เท่าที่ดูนะเท่าที่เล่นเองนะ ยากประมาณว่า มันมันเป็นแท้งอะครับมันไม่ได้เป็นสายต่อสู้คือ การจะ combo ไอ้คานนี้มันต้องแบบ ต่อเนื่องจริงๆนะไม่เหมือนสุยเมิ่งสุยเมิ่งมันจะเร็วกว่าอันนี้ช้าๆกว่าแล้วก็เป้าอะไรมันจะแบบ อ่า เขาเรียกว่า skill มันอยู่กับที่อ่ะมันไม่ได้พุ่งไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้เหมือนตามตัวละครก็ลำบากหน่อยแต่ว่ามันจะขึ้นฟ้าบ่อยๆถามว่าถ้ามันขึ้นฟ้าบ่อยๆก็คือ ตัวมันจะแบบไม่ได้อยู่ในอ่าเขาเรียกรัศมีของการแบบเป้าอ่ะมันก็คือเหมือนการซีซีอะไรประมาณนี้มันอยู่บนฟ้าลงมาแล้วก็คล้ายๆแบบน้องๆในการกันซีซีอ่อนๆประมาณนี้เพราะว่าตัวละครมันจะจับเป้าไม่ได้อ่ะรู้สึกว่าเหมือนอีเวนต์ใหม่มันจะมาแทรกนะครับมันก็เลยแนะนำให้ผมไปทำอีเวนต์ก่อนหรือเปล่าเนี่ยมันจะมีอีเวนต์ขึ้นมานะเดี๋ยวผมลองกดไปเห็นไหมเป็นอีเวนต์ล่าบอสนะครับเพื่อนๆสามารถที่ไปล่าบอสตาม map ต่างๆแล้วก็ได้ของพวกนี้นะเป็นของม่วง ที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นของแบบมี buff ดีๆด้วยเพราะมันมีสีดำๆเลยนี่อ่ะคิดว่านะครับแล้วก็ได้หินแบบหินดีด้วยนะเนี่ยเป็นหินที่ดีนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นหินแบบมี buff คู่นะครับเนี่ยถือว่าเอ่อสำคัญนะต้องไปเล่นโหมดนี้บ่อยๆไปล่าบอสบ่อยๆแต่ว่าการล่าบอสไอเนี่ยผมจะบอกว่ามันเปิดแดงไล่ตบกันนะครับ คือ map ที่ล่านี่คือเปิดแดงกระทืบกันเลยดังนั้นก็ต้องไปเป็นตี้นะแล้วก็ไปตบเลยไม่ต้องไปกลัวมันเพราะว่าของมันก็ไม่ได้ห่างกันมากแต่ว่าถ้าเล่นหลังก็อาจจะห่างหน่อยแต่พวกที่เล่นแบบมาตั้งแต่แรกก็จะแบบน่าจะห้าหกหมื่นประมาณนี้ห้าหมื่นกว่าๆหรือห้าหมื่นเกือบเกือบหกหมื่นก็สู้กันได้สู้กันมันแต่ก็ต้องดูว่าทีมเราส่วนใหญ่มันแบบพลังประมาณนั้นไหมอะไรประมาณนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็มา pvp ให้ดูกับอาชีพหมัดเป็นตัวละครรองของผมนะที่ผมแบบเบื่อสุยเมิ่งแล้วผมก็เลยจะมาลองเล่นอาชีพหมัดอาชีพอื่นดูอะไรประมาณนี้จริงๆผมเล่นอยู่สองตัวนะมีทวนด้วยแล้วก็มีหมัดอนาคตอาจจะไปเล่นพินอาจจะแอบไปเล่นพินก็แบบเบื่ออาชีพเดิมอะอาชีพหลักของตัวเองแบบเข้าใจ skill หมดแล้วเห็น skill หมดแล้วกดจนเบื่อแล้วอะไรประมาณนี้ก็เลยลองอาชีพใหม่อะไรมั่งจะได้แบบไม่จำเจครับแล้วก็ไม่เบื่อกันไปก่อนอะไรประมาณนั้นโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องไปก่อนกับอาชีพหมัดแบบหล่อเท่นะครับก็คือมาเหอะครับจะหมัดจะมวยจะคุยอะไรแบบต่อยซีซีกระเด็นโอ้โหคือมันมากโอเคแล้วเจอกันครับไปแล้วบ๊ายบาย